Carlos was a good man.
อยู่ไหนวะ คนขายของอยู่ไหนว่าเจอแล้ว โอ้ มีอะไรขายไหม เอ่อ กด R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  โอ้เก็บเงินไว้เก็บไว้แล้วกัน เออ เอาละทุกคนเราอยู่ในเกม Far Cry ภาคที่หกเราอยู่ในภาคที่สิบสองแล้วนะครับวันนี้เรามาได้ในเรื่องต่อเลยโอ้ไว้อยู่โคตรไก่ใครยังไม่ดูเมื่อ part ที่แล้วนะครับสามารถไปดูก็ได้นะก็เพิ่งลงไปเมื่อวันพุธชิมินั่นแหละเรา warp มาตรงนี้ก่อนดีเรา warp มาแถวนี้ก่อนดีกว่าง่ายกว่าเร็วด้วยโอ้ฝั่งนู้นของสตูดีกว่า
Hola.
รถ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 อ้าวนี่ไงเจอรถแล้ว ใกล้ๆไม่ไกลอยากหาอยากได้ปืนอื่นอย่างเลยที่มันไม่ใช่ปืนพกเนี่ยเราต้องมาหาใครวะไอ้ฟิลลี่ป่ะเออใช่หาเราหาฟิลลี่เออ
Hey.
ฟิลลี่
Yeah, Hero.
อะไรเหรอฮีโร่ได้ของได้ของแกมาแล้ว
Why is Daisy wearing an I E D?
เดซี่ระเบิดมาทำไม ทำไมนะ
Times you gotta hurt the one you love, Hero.
บางครั้งเราก็ต้อง ทำให้คนรักเจ็บปวด ฮีโร่
After she makes some napalm for us.
เราจะทำให้เธอ ทำตามให้ เรา
First, I gotta fix her.
โอ้ my god มึงจะ ทำเองทำอะไรของเองอะ
Things are broken.
Yeah. Fires of the Filimachi. That's my Daisy!
นี่แหละเด เดซี่ของฉัน
True love.
รักแท้ ใครแม่งยิงมาวะ แล้วกูใส่หมวกอะไรเนี่ย
Danny, where are you? We need you in Esperanza, ahora.
เฮ้อ
Okay, I'm coming, Clara.
อะไรวะมันจะมีมีคนนี้ด้วยวะ ไม่อยากได้ระเบิดอะ อุ้ย แรงจัง เร็วๆสิโอ้โห หวนเฮ้ยไม่ใช่หวนฟิลลี่ฟิลลี่ ยิงหาพ่อเหรอเฮ้ย ถีบเหรอ ตูถีบไม่ได้เว้ยมันถีบกูไอ้นี่มันไม่รู้เรื่องอะไรเลยเว้ยโอเคเอาเอาจริงละติดเล่นมาละ กระสุนหมดแล้วหมดแล้ว
They're shooting like they want to blow themselves up!
โอ้ ไอ้เชี่ยหมดยิงจากยิงทางระเบิดอ่ะโอเค
No, no, coño! I gotta get this truck out of here. You have to take care of this old Daisy. Don't let these steady soldiers put their hands on her.
ต้องดูแล เซลเดซี่ว่ะเอ้ย ไม่ยังห่วงเล่นเลยนะเนี่ย
Kiss Daisy goodbye for me.
Ay, coño.
เอาทิ้งกูอีกเอาไอ้ฟิลลี่ไอ้เปรต อืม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 
Gotta get out now.
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วอู้เฮ้ย ดีจังเลยปืนผมแม่งดีขึ้นฟ้าเลยอยากได้อันนี้จังการแผงวงจรเฮ้ เสร็จแล้ว quest ของเอ่อเซดิซี่ quest ต่อไปคืออะไรว่าไงฟิลลี่ฮีโร่เอาเครื่องบินทหารมาให้ฉันฮะเครื่องบินโอเค quest อยู่ไหนโอ้โหเฮ้ยใกล้ๆว้าแม่ง What the fuck?
Cojones, this isn't right. Not to the outcasts, and not to baseball.
โอ้ยเกือบแล้วแม่งเอ้ยอะไรอ่ะยิงลำคอขนาดนี้แม่งไม่ตายก็บ้าแล้วละมั้งโอ้โหบ้าอะไรวะเนี่ยพูดอะไรวะแม่งโอเคนี่อะไรเอ่ยแจแจมีนั่นมีนี่อะไรก็ไม่รู้อืมมันบอกว่าตามหาเครื่องขว้างรุ่นเบสบอลฉันควรไปเช็คดูที่สนามเหรออันนี้เปล่าวะเอ้ยเครื่องบ้าเลยเนี่ยไปตรงนู้นสองพันไอ้เวนตกใจหมด ผมควร stealth นะ ไม่สนและไม่สน stealth ทั้งนั้นแหละไป พุ่งไปนี่แหละ โอ้ ตรงนี้เองก็เหรอเดี๋ยวจัดการให้ภายในไม่กี่นาทีให้เด้อเลย อุ้ย ไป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 
Think I found the perfect plane.
ขับไง วะ เอฟ สี่ เขาดูหน่อย จรวดเฮ้ยจรวดเว้ย อ่า เฮ้ยไปได้สวยแฮะคิดว่าจะมีอะไรไล่ล่าซะอีกแต่สรุปมันไม่มีอ่า
Ah, it's beautiful, Hero.
มันสวยงามจริงๆนีโร่
Time to work the Philly magic.
เดี๋ยวเวลาไล่บนฟิลลี่แล้วกลับ ไปเจอกันที่แคมป์นะ
See you back at camp.
จ้ะ ไงโฟร์แมน แล้วมีอะไรให้คุย เหรอคาร่า
You better have rum.
คุยเฮ้ยอย่าเพิ่งมาคาร์ลคาเล็กไปแก๊กๆอะไรตรงนี้
So what's our next move, Espada?
แล้วก็น้อยต่อเอสปาดา
You got any ideas?
แกมีอะไรอะไรอะไรไหม แกไม่ฟังแกไม่ฟังเลยนี่ว่าฝากเลย โอ้โอ้ มันบอกเออเดี๋ยวขอดูก่อนว่าให้เวทมันให้ให้ทำอะไรความยุติธรรมแห่งมอนเตโลทำลายทุ่งยาสูบดัดแปลงต้องได้ไปที่ห้องอ๋อโอเคไปไหนๆก็มี อย่างนี้แล้ว
Okay, Philly, let's see what you got.
เฮ้ย เอาอีกแล้วฟิลลี่เมจิกเบเบ้
Fucking
อืมอืม อืมสัก ที
Fuck yeah, Philly.
โอเคเดี๋ยวค่อยกลับลำแม่งอึ้งแน่บอกเลย
Yes, that takes care of the Peguero.
เรียบร้อย มา
We're getting hammered out here! Where's our backup? Hold it down! Support is on the way.
ก่อนหนูกำลังไป อ่า
Almost there. Where's our time?
โอ้ my god บ้าอะไรวะเนี่ย มีอะไรก็เก็บไปหมดเลย
Espada, you okay?
See, now get your ass over here.
On my way. Almost there. Where's our tiny general?
One of our guerrillas said he spotted him in the control tower.
โอ้ย
Okay, heading there now.
โอ้ย โลบเบอร์อืมโอ้ย มีข้างล่างอีกเหรอไงล่ะอยู่ข้างบน อ่ะ ไม่มีใครมันโอ้ my god ไอ้ลูกกายขับแรงเกินไม่เอาอะ แล้วดูมันให้ดิ ง้ว <laughs> โอ้โหลำทองคำเนะ เชื่อไหมยิงแป๊บเดียวก็ยิงแป๊บเดียวก็ล่วงแล้วล่ะ โอ้ ย ตาย
Little come mierda!
เป็นไงล่ะ ยิงซ้ำแม่งเลย เฮ้ยรอดได้ไงวะ
You kill our
เด้งเลยนะถ้าแกฆ่าฉัน
two million.
สองล้าน
Yaran cigarettes.
บริยารัน
Thought you couldn't find these out here.
คิวหาไม่ได้แถบนี้
Anton loves me.
อันตนรัก ฉัน
He'll send his army to rape
คอนสุกทัพมาย่ำยี
and murder every one of you fucking Monteros for his.
และฆ่าพวกแกหมดหมด เต็นโลทุกคน โอ้โห
You took my land. You took my papa.
เอาของฉันไป
And now it's time to give.
และตอนนี้แกต้องให้คืนนะโอ้โห
Nos vemos, Napoleon el Pequeño.
โอ้โห
Not like I remember it.
แวะรสชาติไม่เหมือนเดิมแฮะ โอ้ แม่งโหดจังวะ
Good boy, Chorizo.
มาเชียวดิโซโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยรูปโคตรเท่เลย
You want to confess?
โอ้ ลูกมีสารภาพก็สารภาพเลย
Confess.
Why are we here? You never even liked Jose.
เรามาที่ นี่ทำไม เพราะไม่เคยชอบพูดสิแล้วเพราะอะไร
Why?
He was an asshole.
Why?
เพราะอะไรครับเพราะอะไร
He was weak.
เขามันอ่อนแอ
Mi papa had a saying.
ปู่เคยพูดไว้
God gives victory to the lions.
พระเจ้าประทานชัยชนะแด่สิงโต
Sounds religious.
ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องศาสนา
Mi papa loved
ผมรักพระเยซูปู่มาพูดแบบนั้น
Jesus. He would always say,
พระเยซูเป็น
Jesus
ประธานาธิบดีที่ยอดเยี่ยม
would make an amazing Yaran Presidente.
ของยารา
Mi Anton,
อันตนเอ๋ยจงจำเอาไว้
always remember, Jesus was both the lion and the lamb.
พระเยซู เคยทำให้ สิงโตและลูกแกะ
Rule with strength,
ปกครองด้วยความแข็งแกร่งแต่เข้าใจในความทุกข์ยาก
but understand suffering.
You believe that?
พ่อเชื่อเหรอ
After he was murdered,
หลังจากที่ปู่ของแกถูกฆ่า
your grandmother and I were left to survive alone.
ย่า แกว่าแกเอาตัว รอดกันตาม
She would always remind me of my father's obsession with that verse.
ลำพัง หลวงปู่ที่
She hated it.
ข้างคายประโยคขนาดนั้น
Why?
Because he had it all wrong.
เพราะอะไร
Be
เพราะปู่เข้าใจ
the lion and the lamb?
การเอ้ย
No, she would say, Anton, there are lions and there are lambs. Rule
ปกครอง
or be ruled.
หรือถูกปกครองตระกูล
A Castillo must be a lion.
คาส โย
For Yara
คือสีเพราะยาราเต็มไป
is full of lambs.
ด้วยฝูงแกะ
You don't talk about her.
พ่อไม่เคยพูดถึงยา
She was always strong, smart,
ยาเลย ยาเข้มแข็งอยู่เสมอ
powerful, but <laughs> a woman in Yara, and in those days, she had the wrong skin to
มึง ทำอะไรวะน่ะ
Me papa
พ่อของพ่อ
was a lamb.
เป็นลูกแกะ
Jose is a lamb.
Hmm.
อืม
You want to know why we're here?
แกอยากรู้ไม่ใช่ว่า นี่ทำไม
You are a lion,
แกเป็นราชสีห์ใน เมือง
and we eat the fucking lambs.
ในเรากำลัง ขย่ำลูกแกะไม่เหลือซาก โอ้โห ก็คือเราไม่คือไอไออันโตนมันไม่สนใจไอเวนี่เลยใช่ไหมก็เลยไม่นี่เหมือนอันโตนมันรู้ดีว่าไอเนี่ยมันพยายามจะโชว์ว่าตัวเองอะเก่งหล่อเท่เฟี้ยวแต่ที่แท้ก็แค่คนอ่อนแอ ใช่ โคตรอ่อนแอ โอเคทุกคนครับโอ้ยโอเค โอเคทุกคนครับสำหรับเกม Far Cry part ที่หกภาคที่หกนะครับสำหรับ part ที่สิบสองขอจบไว้ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ part หน้านะทุกคน part นี้ใครชอบหรือสนุกก็กดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะโอเคก็ก็ลงทุกวันนั่นแหละนะจันทร์วันจันทร์พุธศุกร์ อาจไม่แน่อาจจะลงเสาร์อาทิตย์เป็น short เล็กน้อยๆหรือ TikTok TikTok อาจจะไม่ค่อยได้ลงก็คือลงเมื่อมันเดือนสองเดือนที่แล้วไปดูกันครับว่า ใน part หน้าหรือเกมอะไร หรืออะไรสักอย่างหนึ่งใน part หน้าที่ทุกคนกำลังรออยู่ ก็รอไว้ซะ กดติดตามเพื่อรอกดไลค์เพื่อรอ กดแชร์ก็เพื่อรอเหมือนเดิมมาแหละนะ บ๊ายบาย